เอาละก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเมตตี้นะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดต patch note ใหม่เนาะประจำวันที่ 29 พฤษภาคมนะครับ ของเกม Counter Strike Nexon Studio นะครับ ขึ้นมาด้วยกราเดียสนะหรือกราดิอุสที่ใส่หมวกแฮมเบอร์เกอร์เนาะ โอเคไป มาดูกันดีกว่ามันมีอะไรมาใหม่เข้ามาบ้างนะ วันนี้สั้นๆครับ ไม่เยอะไม่เยอะ อีเวนต์นะครับ อันแรกก็คือเก็บเหรียญ CP เหมือนเดิม เพิ่มเติมของรางวัลให้แรกก็จะมี เครื่องแต่งกายส่วนหัวแฮมเบอร์เกอร์ เครื่องแต่งกายส่วนหลังโซดาคัพ 10,000 มีเลทคูปอง Transit Decoder และ Class Decoder นะครับ กี่ CP ต่อจากสัปดาห์แพ็กที่แล้วเลยเนาะ เหมือนเดิมผมข้ามเลยแล้วกันเนาะ กิจกรรม Extreme Challenge Event นะครับ โดย กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมเก็บเหรียญ CP เหมือนกันเนาะ แต่จะเป็นแบบพิเศษก็คือจะได้ทีละ 90 เหรียญเนาะต่อวันเนาะ น่าจะ หรือเปล่า น่าจะต้องทำทุกวันเนาะ เงื่อนไขคือ ให้เก็บ 3,000 Q point ใน Zombie Mode เนาะ อันนี้สำหรับ PVP เนาะ ส่วน PVE Zombie Scenario จะเป็น เคลียร์ Zombie Scenario 100 คิว 5 นาทีขึ้นไป 150 ครั้งเนาะ สูงสุด 25 ครั้งต่อวัน อ๋อ นี่ไง มีการกำหนดว่าถ้าเป็น Zombie Mode จะเก็บสูงสุด 500 CP เหรอ up to 500 CP per day อ๋อ โอ้ก็ ถ้าเคลียร์ครบ 3 วัน 7 5 วัน 7 วัน ก็จะได้รับอีกทีละ10 10 แล้วก็ 30 เหรียญรวมกันเป็น 50 เนาะ เงื่อนไขก็คือ ถ้าทำภารกิจไม่สำเร็จเนาะ หรือว่าไม่ต่อเนื่องมันจะ reset process คือ reset ทั้งหมดเลย กลับไปเริ่มที่ 1 ใหม่ โอเค โอเค แล้วก็มีกิจกรรมวันนั้น Assembly Event นั่นหรือบิดพนันนั่นเอง โดยอาวุธไหนที่สามารถไปลง พนันได้คือเบลล่าเนาะหรือสารขนแดง ร้านค้ามีการอัปเดต รีโซส วิปซอสเนาะ เอากลับมาให้หายอีกครั้งหนึ่งเนาะใน Transit Decoder เนาะ rate ก็ตามนี้เลย แล้วก็การันตีเนาะถ้าเปิดครบ 300 แต้ม แล้วก็มีการแก้ไขบั๊กนิดหน่อยนะ แก้ไขบั๊ก ของขายในร้านค้าเนาะ แล้วก็มีการแก้ไข เมื่อเราใช้สายดาฝนหรือสายดาฝนรุ่น 2จะมีโอกาสทำให้อาวุธนั้นหยุดโจมตี แล้วก็แก้ไขแอนิเมชันของอาวุธบางอย่างเนาะเกี่ยวกับ sniper แก้ไข part เลือดไม่ทำงานนะมันเป็น sidekick ใน Zombie Scenario เนาะแล้วก็แก้ไข อะไรวะเนี่ย แก้ไขการ delay เหรอ การ delay ไม่ถูกต้องเมื่อเราทำการซื้อ Hellcase to Refine อีกรอบ อ๋อ สับซื้อแล้วมันยิงได้เลย โอเค ประมาณนี้เนาะ patch นี้สั้นมาก สั้นจริงๆ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ เจอกันนะทุกคน